สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับผมมีแนวทางเด็ดแนวทางดังมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับพอเซียนสุโขทัยเด้อครับพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็รอคอยอยู่ครับผมครับ มารับชมรับฟังนำกันงวดว่างหันพอให้วิ่งบนเก้าครับผมเขาที่ลักลอยครับพี่น้องเนาะครับ เอา เลขของพอบ่หลายหางครับผมไปตามกันต่อครับผมสิบหกเมษายนกับพอเซียนสุโขทัยครับ ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางตัวเลขกับพอเซียนสุโขทัยเก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณพอเด้อครับผมครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำโชคอูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพอเซียนสุโขทัยกันเลยครับ
โหลครับ
พ่อครับ เก้ามาเชียร์สวัสดีพ่อสุโขทัยครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อ ก็
ครับ
งวดที่แล้วก็ เข้านะพ่อเนาะครับผม ครับ
อืม มาแต่พอเล็กวิ่งมานั่นเอง
ครับ
ตัวประกบไม่เข้าเลย
วิ่งครับผม
อืม
เข้าวิ่งครับพี่น้องเนาะครับผม
ครับ
พ่อให้วิ่งเก้าครับผมไปเข้าหลักร้อยครับผมครับ
ครับ ใช่ครับ แต่หลักร้อยมันก็หลุดไปเลย
ครับ เอา
เดี๋ยววันนี้มาตามต่อกันใหม่ วันนี้ก็จะ
ครับผม
ไม่จะไม่ตัด จะไม่ตัด ไม่ตัดออกแล้วจะไม่ตัดออกเพราะว่าตัดออก
อ๋อเลขพ่อก็ไม่ได้เยอะนะครับผมไม่ต้องตัดก็ได้ครับพ่อเอาแบบชุดเต็มครับผม
ใช่ ครับ
ครับ
ชุดเต็มก็เด่นบนเหมือนเดิม
ครับผม
เด่นบนก็มีหนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปดนี่ชุดเต็มครับผม
ครับ ครับแล้วก็ตัวประกบเก้ากับหนึ่ง
เก้ากับหนึ่งประกบครับผม
ครับ ครับ ให้วิ่งให้วิ่งหนึ่งวันนี้
วิ่งบน
วิ่งบนหนึ่ง
วิ่งบนหนึ่งครับ
ครับวันนี้ก็ค่อนข้างจะมั่นใจ
ครับผม เลขวิ่งครับ
ครับ
จะไปหลักร้อยอีกไหมเนาะ
ครับ
<laughs> ครับผม วิ่งบนหนึ่งครับ
แต่ก็ครับ ก็จะจับคู่ให้ ชุดเดียว แล้วก็หลอกกันไว้ชุดหนึ่งสองตัวนะ
ครับผม
ก็จับให้แปดหนึ่งชุดเดียวแล้ว
แปดหนึ่งชุดเดียวครับผม
แปดหนึ่ง ครับ แล้วก็ให้กันไว้ ตัวนี้แค่ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งครับผม
ครับ ครับ
เก้าหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดหนึ่ง
ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับผม <laughs> ครับ
มั่นใจนะว่าประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับผมครับ
ครับ
แปดหนึ่งเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าหนึ่ง
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องเนาะครับ
ครับ
เลขของพ่อก็ จับบ่หลายหางครับพี่น้องครับ แสดงว่าหนึ่งนี่เป็นหลักหน่วยนะพ่อ
และ ใช่ครับพอที่ส่วนมากพี่พ่อจับนี้ก็จะเอาเอาหลักหน่วยมาเป็นเลขวิ่งตลอด
อืมครับผม
ครับเพราะหลักสิบพ่อมันยังเหมือนมันยังไม่นิ่ง
ครับ
เท่าไหร่ ครับ แต่หลักร้อยวันนี้พ่อก็มั่นใจนะว่าวันนี้มันไม่น่าจะหลุดเพราะว่าที่พ่อเคยบอกว่า มันเข้ามาห้างวดแล้วมันจะไปหลุดงวดหนึ่งอ่ะมันก็มันก็ตรงพอดีเป๊ะงวดที่แล้ว
ครับ อ๋อมันครบห้างวดแล้ว
ใช่ครับพองวดพองวดที่ออกปุ๊บมันก็หลุดเลย
ครับแล้วก็จะมาเดินดีต่อ ครับ
ใช่ครับ
หลักร้อยครับผม
หลักร้อย ศูนย์กับห้า
ศูนย์กับห้าครับ
ครับ
หลักร้อยศูนย์กับห้าครับผม
ครับพอปักหลักที่ห้า
เน้นห้าป่ะครับผม
ครับเน้นห้าเน้นห้า
ก็เอามาประกบใส่กับเลขสองตัวครับผม
ครับ แล้วก็จับสามตัวชุดเดียวคือห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่งครับผม
ครับชุดเดียว
ตัวกันก็จะเป็นห้าเก้าหนึ่ง
ใช่ครับ
พ่อเน้นที่ห้าแปดหนึ่งตัวเดียวครับผมเม็ดเดียว ครับ
ครับ แต่ถ้าเลขไม่น่าลงทุนของพ่อคนนี้ก็จะ เหมือนว่าพ่อจะ เหมือนตัดออกจากรอบของของพ่อไปหมดเลยแต่ว่าถ้า ถ้า เอฟ ซี คนไหนที่ว่ามี มัน มันมีตัวตัดดีแล้วก็
ครับผม
นี่เป็นส่วนตัวของพ่อเองคือว่า ตัดออกจากรอบของพ่อออกเลย
ครับ
ครับของพ่อ พอมี สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ดเลขไม่น่าลงทุน
ครับ
นี่แหละครับผม
สามตัววันนี้
สองสี่เจ็ดเลขไม่น่าลงทุนส่วนตัวพ่อนะครับผม ครับ
ครับเพราะว่า พ่อคิดว่ามันเอาอยู่เพราะว่างวดที่แล้วนี่มันพ่อมันรู้สึกแกไป ตกม้าตายที่
ศูนย์ครับผม
ศูนย์
ครับผม
ใช่ครับ
ศูนย์มาครับผม
เพราะ ใจศูนย์มา
ครับ
วันนี้ถ้าถ้าไม่
นี่
เพราะมั่นใจนะว่ามันจะต้องมาในอย่างนี้นะ
ครับ
ครับ
จังใดก็มาลุ่นลักลอยพ่อเนี่ยแหละครับผมหลังจากที่รุดไปแล้วครับ
ครับ
ก็จะกลับมาเดินดี
ครับเพราะว่า พ่อพ่อก็มันมั่นใจนะเพราะว่า ในส่วนตัวเองมันน่าจะเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แหละแต่ว่าพ่อให้แค่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ก็คิดว่าน่าจะน่าจะมาตามนั้น
ครับ ห้าแปดหนึ่งครับผม
ครับ
หลักร้อยศูนย์กับห้าเน้นห้าครับ
ครับผม
เอา เก้ามาเชียร์ก็สิรบกวนพ่อ เซียนสุโขทัยเท่านี้แหละครับผมครับ
ครับ
ครับขอบพระคุณพ่อครับผมอยู่ดีไม่แห้งเด้อครับพ่ออากาศร้อนๆก็
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ
โอ้โหร้อนมาก
ครับพ่อ โทรไป
ครับผม
หาเซียนอีกท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่าสามสิบเก้าองศาแล้ว <laughs> ครับ
อ๋ออยู่ที่อยู่ที่นี่สี่สิบสองอ่ะ
อยู่สุโขทัยนี่แหละครับผม
ไม่ใช่ตอนนี้พ่ออยู่ที่ปทุมเนี่ยพ่ออยู่ที่ปทุม
อ๋อปทุมสี่สิบสองเลยเหรอครับ
ครับสี่สิบสอง้
โอ สุดยอดแล้วเนี่ย
อืมสี่สิบสองตอนเนี้ย
เดี๋ยวมีมีข่าวว่าจะมีพายุอยู่ครับผม
ผมมาแล้วเมื่อสองวันเนี่ยครับ
เอามาแล้วเหรอครับผม
มามาแล้ว มาแล้วรอบหนึ่งแล้ว
ครับผม
ครับผม
เอาพ่อ ก็รบกวนพ่อเท่านี้แหละครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับผมครับพอสุโขทัยกะได้มาแล้วเด้อครับพี่น้องมีพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านกะอ่ารอคอยอยู่ครับผมเพราะว่าเลขเพิ่น บ่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะปักหลักบนอย่างเดียวครับผมครับ งวดนี้เด่นบนหนึ่งห้าแปดครับผม ครับ หนึ่งห้าแปดประกบเก้ากับหนึ่งครับ วิ่งบนหนึ่งเด้อครับผมครับงวดว่างหันเพิ่นให้วิ่งบนเก้าไปหลักร้อยครับพี่น้องครับ จับคู่ แปดหนึ่งครับผมเม็ดเดียวครับผมแต่ว่าพอก็มีตัวกันไว้จักห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ครับผมคือ เก้าหนึ่งครับ ในส่วนเลขหลักร้อยของพอที่หลุดไปแล้วครับผมเดินดีห้างวดหลุดงวดที่หกครับผมกลับมาเดินดีอีกครั้งหนึ่งอย่าเผลออย่าพลาดพี่น้องเนาะ งวดนี้ได้ศูนย์กับห้าครับผมศูนย์กับห้าเป็นหลักร้อย ประกบห้าแปดหนึ่งก็จะได้เอาประกบกับแปดหนึ่งก็จะได้ ห้าแปดหนึ่งกับ ห้าเก้าหนึ่งครับผมตัวกันครับ เลขบ่น่าลงทุนครับพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อครับผมเป็นอ่า ความอ่าชอบหรือว่า ส่วนตัวของพ่อเองครับผม สองสี่เจ็ดครับพี่น้องเนาะเลขไม่น่าลงทุนบน ครับ เอาครับพี่น้องท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปนำกัน สิบหก เมษายน หกสิบหก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ